น้ำอ้อยตาเอ๋ มาแต่เช้าเลย มาวันนี้ไม่ได้ไปเฝ้าตู้อะฮะไม่ไปเฝ้าตู้น้ำหน้าบ้านเหรอ เออไป ไปไปลงไปข้างล่างไปลูกไปยิ้มให้กันยังอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจอแล้วเจอแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อย่าเข้าบ้านดิ อ้าว อิจฉาแล้ว <laughs> เพื่อนอิจฉาแล้วอ้อย ไม่ให้เข้าใกล้ โอ้ย คิดถึงคิดถึงป่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย เกินไปเกินไป เกินไปลูก อ๋อล้ออ่ะ
อาบน้ำเนี่ย อืม
อาบน้ำเลยอ่ะเหม็นขนาดนี้ อาบน้ำไม่ต้องฉีดน้ำหอมด้วยเราอ่ะ ไม่ไหวเลย กลิ่นแรงแรง วันนี้ตาบ๊อบจะมาบ้านปะเนี่ย ให้พาน้องไปนา อ้อย วันนี้จะได้ไปนาไหมเราอ่ะเอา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 ฟินเหลือเกิน เสียงรถเหมือนเสียงรถพ่อวะใช่ปะ ไม่ใช่ อ้อย หญิงอ้อย ไม่สนใจกูเลย ใช่สิมีคนเกาหูให้แล้วนี่ อ้อย อ้อย โอ้ย หาวขนาดนี้กลับไปนอนต่อก่อนไป เอาเอาเอาสไลด์สไลด์ <laughs> เฮ้ย สุดอะเราอะมันสุดๆอะ อ่ะ อืม ไปบอกพ่อของนู่นดิมันอะไรกับแม่อะ นี่แม่ไปดุมันไง โอ้ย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  นี่ก็ปันอย่างกับตัวเองเป็นหมาน้อย ตัวเล็กก็เกินนะเราอ่ะ โอ้ยเขียวขาวเลยว่ะ ทำก็ ดูทำก็ โอ้ยอาบน้ำมั่งได้แล้วอ้อยไปให้ยายอาบน้ำให้มั่งได้แล้ว เหม็น ไม่ไหวเลย ฉันเหม็นแกมากเลยนะเนี่ยรู้ไหม ฮะ แกรู้ไหมฉันเหม็นแกมากอ่ะ หืม กินตัวแรงกว่าเขาคนอื่นเขาเลย เอา เอามาทรงโหด เอาเอาเอา เอา
ไม่งานหรอกตอนนี้ไม่งาน
เอ้ย
ครับ
กินไอติม ฟินเหลือเกิน ไปไปลุก ทำงานทำการไป พอแล้ว เขาจะทำงานทำการกันแล้ว ก็บอกว่าให้กลับไปนอน สามหาวแล้วเนี่ย